สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีดองผักกาดนะคะ พอดีได้ผักกาดมาแล้วก็ จะดองเป็นต้น ดองเป็นหัว ให้เพื่อนๆดู ก่อนอื่นเราต้องไปดูวิธีการ ตากก่อนแล้วเราจะตากแบบไหน ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีตากเราจะตากทั้งหัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะหัวเล็กหัวใหญ่เราจะตาก เราจะไม่ผ่า อันนี้จะดองเป็นต้นนะคะ นี่ค่ะ เราจะเรียงเรียงเรียงอย่างเงี้ยตาก ตากนี่เผื่อว่าให้มัน มันจะได้แบบน้ำใน น้ำในไอ้ต้นผักเนี่ยค่ะ มันจะได้ น้ำมันจะได้แห้งลงในเนี่ยเนี่ย คือมันจะน้ำเต็มไปหมดเลยตรงนี้ พอเราตากแล้วน้ำก็จะแห้งลง มันก็จะทำให้กรอบค่ะ ผักมันก็จะไม่สดมาก เวลาเราดองมันก็จะได้กรอบค่ะ ตากนี่ทั้งวันแดดๆเนี่ย สักประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็มากลับข้าง นี่ค่ะ ซื้อมาร้อยหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบกิโลค่ะ วันนี้แดดเป็นใจให้ ที่หมู่บ้านวัชระนี่แดดดีมากเลยวันนี้ นะคะ เดี๋ยวเราดูกันตอนดองค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิง ดองผักกาด นี่ค่ะ ดองเป็นหัวมื้อนี้ บ่แม่นขันสมเลยค่ะ สิดอง หลังจากที่เราเอาไปตากได้ หนึ่งวันเต็มๆ ทีนี้เราก็จะมา ล้างทำความสะอาด ตากนี่เผื่อว่าให้เหี่ยว ให้ให้ให้ใบมันเหี่ยว อันไหนที่มัน อันไหนที่มันดำๆเราก็ตัดทิ้งให้หมด สมเฮาถ้าตากแล้วเนี่ยค่ะตากแล้วมันสิ พอมันเหี่ยวนะมันสิกรอบมันสิเฮ็ดให้กรอบแล้วก็บ่เสียง่าย มันสิบ่เน่าบ่หยังเลยถ้าถ้าเฮาตาก ให้มันเหี่ยวถ้าสดๆนี่มันคือมันสิ มันสิเสียเร็วเวลาเฮามาดอง ค่ะบัดนี้จะมาล้าง พอ พอเรา เราตัด ไอ้ที่มัน ที่มันเสียเสียออกนะที่มันเน่ามันอะไรมันเหลืองๆเนี่ยค่ะ เราก็มาล้างให้สะอาด เมื่อกี้ล้างไปรอบหนึ่งละ สูตรนี้เราจะไม่คั้นนะ น้ำเกลือเราก็เตรียมไว้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเรียง หลังจากนั้นเราก็มาเรียงใส่ ค่ะ วิธีเรียงก็ ต้องเอาใบลงก่อน ทีนี้ผักกับหัวใหญ่ไม่รู้มันจะ สงสัยจะต้องผ่าครึ่ง พอดีโหลก็โหลก็เล็กเล็ก จะให้ทุกคนดูอย่างนี้นะคะ เอาหัวใหญ่ๆเนี่ยเรียง อืม ผักเที่ยวนี้ ผักเที่ยวนี้ หัวใหญ่มาก ถ้าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วผักมันจะงาม นี่ขนาดโหลใหญ่ๆนี่ยังได้แค่ นี่ค่ะเรียง ตายแล้วน่าจะ ทีนี้เราจะทำยังไงเนี่ย ผ่าก็ได้อยู่ สาเหตุที่ผ่าคือมันเรียงลงโหลได้น้อย ดูหน้าตา สวยงามมากเลย ยัดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ ได้แค่สองหัว นะคะ ไม่มีอะไรมากมาย สลับซับซ้อน ขอให้เราตากให้มันเหี่ยวได้ที่มันก็คือจะไม่เน่าง่ายค่ะ ส่วนน้ำเกลือเดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งว่าเราเรา เราใส่เค็มระดับไหน แล้วก็เวลาเราเรียงเนี่ยต้องให้แน่นที่สุด ไม่ให้ ไม่ให้แบบว่าให้น้ำมันท่วม เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียงให้ดูเลย เราเรียงเสร็จแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำเกลือที่เราต้มเย็นแล้วเนาะ เนี่ย ต้มสุกแล้วก็เย็น ใส่น้ำเกลือต้มเข้าไปค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ เราจะใส่ไม่ไม่เค็มมากนะคะมันจะ ถ้าเค็มมากก็ จะไม่เปรี้ยว สมมุติว่าความเค็มมีสามระดับเนี่ย เราจะ มันมีหนึ่งสองสามเนี่ยเราจะระดับหนึ่ง ใส่ให้ท่วมไปเลย หลังจากนั้นก็ปิดฝา หนึ่งเดือนก็คือ กินได้เลยค่ะ เรามาต้มกระดูกหมูอะไรได้เลย หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา พอพอได้สองวันมันก็จะ มันก็จะอืดขึ้น น้ำเกลือมันก็จะ บูมขึ้นมาในเนี้ย ไม่รู้พูดผิดหรือพูดถูก มันอืดขึ้นนะคะน้ำมันจะไหลออกมาแล้วเราก็เติมเข้าไปอีก นะคะ ให้เพื่อนๆดูพอประมาณ เนี่ยค่ะ ส่วน ส่วนอันนี้ก็คือ กระเทียมดอง จากคลิปที่แล้วค่ะ ประมาณได้ประมาณเดือนหนึ่งละเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู เนี่ย ตอนแรกๆเราเราใส่เนี่ยมันจะฟูเนาะพอมันอิ่มตัวแล้วมันจะจมลงไปแล้วเราก็ จะหวาน ไม่มีเผ็ดแล้ว
ไม่เปิดประตู เปิดแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เนี่ยค่ะกรอบ หวาน เค็มปลาแรมปลาแรมหน่อยๆ มาทีนี้ก็ วิธีการดองผักของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อีกประมาณหนึ่งเดือน สีเขาจาก จากสีเขียวเนี่ยก็จะ ออกเป็นสี สีทองทองละเป็นสี ผักดองอะค่ะ จะกลายเป็นผักดองตอนนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่เป็นผักดองยังเป็นผักสดอยู่ นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ลองทำดูนะคะเอาไปตากหนึ่งวันให้มันเหี่ยว ถ้าเราตากให้มันเหี่ยวเนี่ยมันจะไม่ยังไงมันก็จะไม่ไม่เน่า ถ้าตากไม่ถ้าตากไม่ไม่ไม่ได้ที่อ่ะมันจะเน่า ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับสี่ร้อยกว่า ผู้ติดตามดีใจมาก ดีใจที่สุด ไม่คิดว่าจะมีคนดูเราขนาดนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ